เจ๊เอ๋ยเจ๊ เอ๋ย เออมันต้องอย่างนี้ดิครับน้ำหอมเนี่ย ขอเกอิชาก่อนเลยละกัน นะ skill เนี่ยจะเป็น ตัวทองนะครับผมแล้วก็เอา perk ทารอดมานะฮะทารอดนะครับก็จะเป็นการหน้าต่างนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ skill เด้งไวนะฮะ มาครับโรงงานผลิตอาวุธกับเกอิชานะฮะ เกิดตรงโรงงานใหญ่กัน
เกิดบ้านเล็ก
เป็นบ้านเล็กยังว่าฝั่งมันต้องอยู่บังเกอร์กันชัวร์เลย บ้านเล็กมีพวกมันปะ
ไม่มีค่ะ
คาราเทียเดินไปบังเกอร์นะ
ได้
เดินตามมาที่บังเกอร์ อยู่ไหนกัน อ้าว มีแพทยืนนิ่ง ทำไมถึงยืนนิ่งอะครับ ไม่ ตีเลยเอาตังค์ มีตังค์ก็จะได้ไป นะครับการ movement ของเกชานั้น
พี่น้ำหอมมาเหมือนมาแถวบ้านเล็ก
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว บอกเลยว่าเกชาไวกว่าเดิมเยอะ ในการเคลื่อนที่ไปหาน้ำหอมเนี่ย
มันอยู่กับเขาข้างบ้านเล็ก เครื่องข้างบ้านเล็ก
มาแล้วจ้า กดสเปรย์ไม่ทันโดนไปแล้วหนึ่งที กดสเปรย์ไม่ทันโดนไปแล้วหนึ่งที แล้วพุ่งยาวเป็นกิโลไหมฮะ พุ่งยาวกิโลไปไหนแล้ว
อยู่กลางแบบ
พุ่งไปแล้วพุ่งตามมาแล้ว เอาถือไม้ไม่ได้ คาร์บอยวิ่งตามวะ เอาวะ
กระบองมันจะหิ้วเขา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ไอ้ไม้แผ่นนี้ต้องเอาออกนะเนี่ยงั้นทั้งวัน เจ๊เอ้ยปีนกลับมากดสเปรย์ย้อนกลับ เอาว่ะ ซื้อของแป๊บมันซื้อยากเย็นยังว่าของอะ เอาแล้วตรงนี้เปลี่ยนอะไรกันเนี่ย เอาว่ะ ตีแพ้ไปก่อนเลยกันตีน้ำหอมไปไม่ช่วยอะไรฮะตอนนี้ เจ๊เอ๋ยมาด้วยความไวสูงงงละสิ งงละสิงงละสิ เอาโดนหลอก คือผมแค่เดินปกติก็ได้แล้วฮะเมื่อกี้ จริง ตึงตึงตึงใต้น้ำหอมหัวทิ่ม ตึงตึงตึง ครับคุณคาร์บอยคุณเก่งแค่ไหนขอดูฝีมือหน่อย ขอดูฝีมือหน่อยคุณคาร์บอยดึงได้ปะล่ะ เกินไปดึงได้เกินไปเจง ตึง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  เอ้ยไม่ถึง เอ้ยเขาเรียกว่าบิงใส่ผีเสื้อ ตึงตึงตึง ว่าไงคุณคาบอย คุณคาบอย เอาปะล่ะ เอาดิดึงดิ ดึงดิ ดึงแล้วป่ะ ว่ามันไม่ช่วยอะไรวะ มันไม่ช่วยอะไรเลยฮะการบินของเกชาแหละ ติดไปได้เสียไปก่อน ไปดิอยากไปไหนอะ เจ๊ เอ้ยต้องกลัวนะฮะว่าเซอร์จะบงจะบิงอะไร มันดักอยู่มันดักอยู่ ว้ายคุณเฟลคุณเฟลแล้วคุณคาบอย เฮ็ดฮึดเฮ็ดฮึดเฮ็ดฮึด ตายตีไปเสียหัวทิ่มอ่ะคาบอยดึงดิ ดึงเลย ดึงดิ มันบิงไม่ได้แล้วอ่ะ มันอะไรวะเนี่ยถ้าไม่วางผีเสื้อไปก็บิงไม่ได้ ถ้าวางผีเสื้อไว้ก็บิงไม่ได้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับผม เอาดิครับไม้ไม่กลัว เอ้ยตันใหญ่ไม่ช่วยอะไรหรอกครับ เดี๋ยวเอาไอ้คาร์บอยดีไหม คุณเก่งแค่ไหนก็ขอดูหน่อยคาร์บอยเอ้ยมันมีปืนมันไม่ได้ใช้เชือกไม่ได้ใช้เชือกไอ้คาร์บอย มันต้องอย่างนี้ดิครับน้ำหอมเนี่ย ตึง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 ไปแล้วครับไม่มีชงไม่มีเชือกไม่มีปงไม่มีปืนไม่มีเพชรอะไรทั้งสิ้นวางนั่งตายไปเรียบร้อย โอ้โหเริ่มจับทางกันแล้วว่าเกชาเนี่ย บิงแบบไม่ต้องสนใจฮะว่าเซอร์มันจะอะไรยังไงฮะดักหน้าต่างเลยปีนก็คือแบบไปอยู่ฝั่งนู้นรอเลย อยู่ตรงไหนกันนะ
อยู่โรงงานเครื่อง
หลุมหลังเครื่อง
เอ้ยไม่ใช่จุกเด็ก <laughs> ใช่
จุกเด็กเหรอ มันเดินไปปลาล่มไปพรมแดงสุสาน
โอเค
เจอละ เอ้ยไหนโดนละหนึ่งแผลครับ มาแล้วจ้า เอ้ยปีนไวจัง ฝั่งมันไม่มีตัวตันฮะ เอาอ่ะ เอ้ยมันวิ่งบล็อกกันโอ้โหแม่งแบบจะอุดรูอะไรกันขนาดไหนวะเนี่ยแม่ง วิ่งแบบนวลเนียมาก จริงๆนะนวลเนียมากเลยฮะ เมื่อกี้ผมตีได้แน่ๆเธอเลยช็อกแม่งเบียดผม มีนกไปตัวหนึ่ง นกสองตัวแล้วฮะผู้อย่างรู้วิ่งจ้องกับนกเรื่อยๆ เงี้ยเงี้ย เอาว่ะ วิ่งไป หมอวิ่งบล็อกหลังว่ะ โอ้โห โอ้โหฮิวเต็มเลยปะล่ะ เอาว่ะ คือแบบว่าจะได้อยู่แล้วไม่วิ่งเบียดเสียดกันจนแบบว่า ฮิวเต็ม ผมเดินตามไปเรื่อยฮะ เวนเอ้ย แม่งเอ้ยพวกมึง เป็นมารหัวขน โอ้ เลือดเต็มจนได้ฮะนายยิบ ตีไปมันเจ็บซะบ้างนะครับจากที่มันไม่เจ็บเลย น่ารำคาญมาก ยิงไม่ได้ เอ้ยไม่ถึงเฉย ชิงชิงของเล่นเยอะนะครับคุณน่ะ ของเล่นเยอะมากเลยนะ ตีเจ็บจริงตีเจ็บจริงไม่ต้องเล่นแล้วงั้น อะไร เฮ้ยแม่งเลยไปโยนไม้ทับได้ไงวะเนี่ย น่ารำคาญมากเลยพวกคุณเนี่ย เออ โดนตัวอะไรวะเนี่ย ชิงชิง ของเล่นเยอะจัดของเล่นเยอะจัด นะครับไล่ยับยับ มันเป็นอะไรที่แบบว่าลำบากมากๆเลยนะผมสำหรับการไล่ตบนายยิบสักตัวหนึ่งเนี่ย อุ้มมา มีปืนกันไหมเนี่ย อะไรครับคุณน่ะ จับนั่งไป ตีหนึ่งทีแล้วดึงไม่ยื้อเฟยนะผมดึงทันที มาหนึ่งมาหนึ่ง เฮ้ยลุมฮิวอ่ะ เอ้ยผมไปตีฟองสบู่โดนอะไรอีกแล้ว ตื้อตื้อ มันจะจ้องอีกนานไหม เออจ้องอีกนานไหม ทำไมมันต้องเข้าไปอยู่ในซอกแบบนั้นวะผมไม่เข้าใจเลย นะ ลำบากว่าอะไรจะดึงทีนึงก็ จะอุ้มทีนึงก็เหนื่อยมาก ไม่มีปืนใช่ไหม เอ้ยมีปืนนะโดนนั่งไปแล้ว
I want to die.
ตีไปเด็ดนายอีกทีดิอ้าวนายถึงกับยืนเศร้า ยอมแพ้แล้ว ไม่เล่นแล้วได้เลยเดี๋ยวจัดให้ ประเคนให้ถึงเก้าอี้แล้วครับผมจะได้แบบว่าเดี้ยงทันที ไปเรียบร้อย เออ มอบเลยครับผมนายบอกเซ็ง บอกว่าทางฝั่งนั้นจับไม่ได้ทันที